ผมยอมแล้วผมสู้ไม่ได้แล้วผมก็ยอมแพ้ อะไร ทำพวกผมรุนแรงแท้เอา เอส หก มาบิน ทิ้งระเบิดอะตูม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 แล้ว ทำไมไม่สงสารพวกผมบ้าง กองทัพกัมพูชา พวกเขมรเราเนี่ยไม่มีเครื่องบิน แต่พวกท่านมีเยอะแยะเลยเมื่อวานนะ มาถึงก็ตูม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  ไอ้นี่ก็มาตูมตูมตูม ไม่พูดไม่จากันเลย ยิงปืนใหญ่มาทั้งวันเลยยิงมันด้วยนะ ปืนใหญ่ เมนไม่มี มีแต่ไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเมื่อหกสิบปีที่แล้วมันจะไปยิงถูกอะไร ต้องขอโทษที่ยิงไปถูกโรงพยาบาล ของท่าน เพราะทหารของผมมันไม่มีประสบการณ์ มันได้ของเล่นใหม่มันยิงยังไม่เป็นเลย ยิงไปด้วยมันไปไล่สดด้วยนะ เขาก็ส่งไอ้พิกัดไปให้ไอ้เครื่องบินนะ มาทิ้งระเบิดไอ้ตรงไอ้จรวดเรานะพังกระจุยกระจายเลยผมมันบานเต เออไอ้ฮุนเซน มันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว มันปล่อยพวกผมนะ รบตามยถากรรม ชาวบ้านก็อพยพกระจัดกระจายเหมือน แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มีน้ำเลย ไอ้ทหารชายแดนก็ ไม่มีอะไรจะกินกินแล้วนะ ยอม ยอมไม่บาปยอมไม่บองก็ไม่ถือบาปพงยมเลย อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆประชาชนกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศแล้ว วันนี้ตั้งแต่เช้าตีห้าเลย ยิงเข้ามาอีกสามร้อยลูก กระจัดกระจายหมดเลยแม่นฮะ ทำไมไม่มีมนุษยธรรมเลยนะ เออ วันนี้ผมก็ไปขอเจรจาโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพภาคที่สองว่า ขอเจรจายอมไปแล้วสงบศึกเถอะ ก็ไม่คุยกับผมบอกว่าไม่คุยรบกันก่อน พวกมึงยิงโรงพยาบาลกูทำไม โอ้ยผมขอโทษลูกน้องผมมันยิงมั่วมันยิงสเปะสปะไปทั่วเลยนะ เออ ผมขอโทษ ชาวไทยทุกคน ขอโทษแม่ทัพภาคที่สอง ผมยอมแพ้แล้ว ผมไม่มีอะไรจะสู้ท่านหรอก ยอมเอ้ยกราบเอ้ย